อันนี้คือเรื่องทบทวนนะครับทบทวนของเรื่องของสมการ homogeneous equation หรือสมการเอกพันธ์นะครับ อันนี้ก็อยู่ในเล่ม 2 เล่ม assignment อันนี้ครูช่วยเฉลยให้ แล้วก็ช่วยลองทำกันดูนะครับ ตัวนี้เผื่อทำไม่ได้นะครับเผื่อทำไม่ได้ก็ดูครูนะครับนะวิธีทำก็คือว่าเรื่องนี้ตอนแรกที่คือเคยสอนไปว่า ถ้าเกิดหน้า d ตัวไหนมันสั้นเปลี่ยน d ตัวนั้นบังเอิญเรื่องนี้มันมี บังเอิญเรื่องนี้มันมี2ตัวเท่ากันในเรื่องนี้ข้อนี้มี2ตัวเท่ากันเพราะนั้นข้อนี้เปลี่ยนตัวไหนก็ได้แล้วแต่เราตามใจนะครับตัวนี้ตามใจ เพราะนั้นครูก็จะเปลี่ยนตัวลอง เปลี่ยนตัว y แล้วกันนะตัวนี้ครับตัว y ตัวนี้ตัว y ให้1ให้ y เท่ากับอะไรตัวนี้เท่ากับ vx เพราะฉะนั้น dy เท่ากับเลยเท่ากับ v dx บวกด้วย x dv นะอย่าลืมตรงนี้ครับตัวนี้ได้แล้ว 0.5 y เท่ากับ vx dy เท่ากับ v dx บวก x dv จากนั้น ให้1เปลี่ยนตัวแปรขั้นที่2ขั้นที่2แทนค่าตัวไหนแทนค่าอย่าลืมวงเล็บ vx ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย3 x ไม่เปลี่ยนใส่เหมือนเดิมตัวไหนเปลี่ยนใส่เลย vx ตัวนี้วงเล็บปิด dx เป็นไงเอ่ย dx ไม่ได้สั่งให้เปลี่ยนให้มันอยู่เหมือนเดิม dx เท่ากับตัวนี้ หรือใครอยากจะย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งเดียวกันก็ได้แล้วแต่ความเป็นศูนย์ก็แล้วแต่นะตามถนัดได้หมด x ไม่ได้สั่งให้เปลี่ยนใส่เหมือนเดิมตัวนี้ บวกด้วย x นี่เป็นอะไร vx แล้วก็ dy นี่เปลี่ยนยกชุดเลย ก็เป็น v dx บวกด้วย x dv ตัวนี้ ให้1แทนค่าข้อ1เปลี่ยนตัวแปรขั้น2แทนค่าขั้นที่3ต่อไปก็คือว่า ค่อยๆเปิดวงเล็บไปเปิดวงเล็บตรงนี้เปิดวงเล็บวงเล็บ นี่วงเล็บเล็กเปิดก่อน เป็น v กำลัง2 x ก็กำลังเลย2บวกด้วยอันนี้ไม่มีวงเล็บก็คือเปิดได้เลยแต่ x มาเจอกับ x ก็กลายเป็น 3 vx ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ dx นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็เปิดทีละวงเล็บตรงนี้ 4x กำลัง2อยู่กับที่อันนี้บวกด้วย x คูณ x เป็น vx กำลัง2ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น v dx บวกด้วย x dv นี่ นะครับตัวนี้ นักเรียนเวลาทำเนี่ยทำพร้อมๆครูเลยค่อยๆไล่ทำไปทำทีละขั้นขั้นที่1เปลี่ยนตัวแปรขั้น2แทนค่าขั้นที่3ค่าเปิดวงเล็บนะครับตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับเปิดวงเล็บ อันนี้เปิดให้หมดเลยตัวนี้ไอ้ dx เวลาคูณเนี่ยจะมาอยู่หลังตัวแปร ตัวนี้ ก็เป็น v กำลัง2 x กำลัง2 dx แปะข้างหลัง บวกด้วย 3vx กำลังสองแล้วก็ dx ให้เขาช้าๆนะครับทันไหมเอา dx เนี่ยไปแปะข้างหลังตัวแปรทั้งสองตัว ส่วนฝั่งนี้จะเสียเวลาหน่อยเพราะว่า มันเหมือนกับว่ามีกี่ตัวตัวนี้มันเยอะนิดนึงมันต้องค่อยๆคูณทีละตัวเนี่ย มันจะเป็น4ตัวก่อน โชคดีที่มันเป็นเครื่องหมายบวกหมดนี่เปิดได้เลย อันนี้ก็เป็น 4x กำลังสองเจอ v ก็เป็นอะไรเอ่ยเป็น 4x กำลังสอง v แล้วก็ dx 4x กำลังสองเจอ x เป็นบวก 4x กำลังสาม กำลังสามนะครับตัวนี้แล้วก็ dv กำลังสาม ส่วนตัวนี้ v มาคูณ v ก็กลายเป็นบวก v กำลังสอง x กำลังสอง แล้วก็ dx แล้วก็ สุดท้าย v x กำลังสามแล้วก็ dv ครับตรงนี้นี่กำลังสามนะเดี๋ยวมองไม่ชัดนะตรงนี้กำลังสาม ตรงนี้กำลังสาม ขอเขียนตรงนี้เลย กำลังสามไว้ กำลังสามตรงนี้ คูณกระจายเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะเปิดวงเล็บคูณกระจายตรงนี้ เสร็จแล้วคราวนี้มารวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มก็คือคราวนี้ต้องอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วอันนี้ไปบังคับกันอยู่ฝั่งเดียวกันตรงนี้ ฝั่งเดียวกัน ฝั่งเดียวกัน ฝั่งแรกก่อนเลยเอาฝั่งของ อะไรเยอะกว่ากันเอ่ยตัวนี้ dx เยอะกว่านั้นรู้สึกเอา dx มาก่อน อะไรที่อยู่หน้า dx มาให้หมดเลย v กำลังสอง x กำลังสอง อันนี้อีกตัวหนึ่ง บวก 3v x กำลังสองdx มีอะไรอีกตัวนี้มีบวกด้วย v กำลังสอง x กำลังสอง อ๋อข้ามตัวนี้ไปตัวนี้ อ๋ออันนี้ เครื่องหมายย้ายข้าง ย้ายข้างเครื่องหมายตรงนี้ครับเปลี่ยนคุณเปลี่ยนเครื่องหมายเนี่ยขอลบก่อน ตัวนี้นะครับตัวนี้ ย้ายข้างเนี่ยจากฝั่งเนี้ยฝั่งเขากลับฝั่งเนี้ย ย้ายข้างมาเครื่องหมายต้องเป็นไงเอ่ยเปลี่ยน x กำลังสอง v dx มีอะไรอีกเอ่ยตัวนี้ บวก v กำลังสอง x กำลังสอง แล้วก็อันนี้ dx ส่วน dv ตัวนี้ ไม่ย้ายมาก็ได้นะครับตัวนี้ไม่ย้ายมาได้ dv มีอยู่ฝั่งนี้2ตัวเลยใช่ไหมก็อยู่ด้วยกันเลยแล้วกัน เป็น 4x กำลังสาม บวกด้วย vx กำลังสามแล้วก็ dv อยากย้ายก็อยู่ฝั่งคนละฝั่งก็ได้ไม่ผิดนะครับไม่ผิด คราวนี้อย่าลืมเรื่องตัวแปรเหมือนกัน เอาตัวเลขข้างหน้าไปไงเอ่ยบวกลบกันดูซิมีไหมเอ่ย อ๋อตัวนี้ครูผิดอีกแล้วตัวนี้ครับตัวนี้ อันนี้ต้องเป็นเครื่องหมายเลยตัวนี้ ขอลบนิดนึงนะครับตรงนี้เครื่องหมาย อันนี้เครื่องหมายลบใช่ไหมครับตรงนี้ โอเคเครื่องหมายลบโทษทีครับเครื่องหมายลบ ตัวนี้ คราวนี้ก็มาต่อกันนิดนึง รู้สึกว่าจะมีตัวนี้กับตัวนี้ที่ตัวแปรเป็นไงเอ่ยเหมือนกัน ตัวแปรเหมือนกันบังเอิญตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยลบก็เป็นไงเอ่ยตัดกันหายไปเลย ตัดกันหายไปเลย ส่วนตัวนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ลอกลงมา ส่วนอีกคู่นี้ไม่มีทางรวมกันได้เลยเพราะว่าตัวนี้ไม่มี v แต่ตัวนี้มี v เราก็ยังเก่งแค่ดึงแค่อะไรออกมาเอ่ย x กำลังอะไร x กำลัง3ออกมาตัวนี้ ดึงมารอไว้ก่อนเลย4บวก v แล้วก็ dv ส่วนฝั่งนี้เหลือแค่ 3v x กำลัง2ลบ4อ๋อตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะ รวมกันได้นิดนึงนะครับตัวนี้รวมกันได้ ครับตัวนี้เมื่อกี้ลืมดูว่าจะรวมกันได้พอตัวแปรเป็นไงเอ่ยเหมือนกันคู่นี้ รวมกันได้อีกนิดนึงตัวนี้ x กำลัง2 v หรือ x กำลัง2คือตัวเดียวกันเลยตัวนี้ลบ3กับบวก4เหลืออะไรเอ่ยตัวนี้เหลือแค่อะไรเอ่ยตัวนี้เหลือ ลบ v x กำลังอะไรเอ่ยตัวนี้2แล้วก็ d เลยตัวนี้ d x ตัวนี้ เห็นไหมครับตัวนี้คือตัวแปรเป็นไงเอ่ยเหมือนกันเราก็เอา3ลบ4 3ลบ4เราลบอะไรลบ1เลข1เราไม่เขียนเราเขียนแค่นี้พอครับตัวนี้ ขั้นที่1อย่าลืมเปลี่ยนตัวแปรขั้นที่2แทนค่าตัวไหนแทนค่าอย่าลืมใส่อะไรเอ่ยวงเล็บ ขั้นที่3เปิดวงเล็บ4คูณกระจายรวมกลุ่มต่อไปก็คือดึงตัวร่วมแล้วก็จะ integrate เป็นอันขั้นจบ อันนี้นะครับ ตามกฎหน้า dx ต้องมีแต่อะไรเอ่ย x v ผิดที่ หน้า dv ต้องมีแต่ v x อะไรผิดที่เลยตัวนี้ x กำลังอะไรเอ่ย3เอา2ตัวนี้ไปหารตลอด v กับ x กำลัง3หารตลอดหารตรงนี้หารตลอดนะครับตัวนี้ครับ หารสองฝั่งเลย หารด้วย x กำลัง3 v อันนี้ก็ตัดกันได้แล้วตัดกันก่อน อันนี้ตัดออกตัดได้ตัว อันนี้ตัด2ตัวอันนี้ตัดได้หมด ตัวนี้ส่วนตัวนี้ x กำลัง3ไปได้ตัดได้อันนี้จะเผลอเอา v แต่กับ v อย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้นะไม่ได้คือได้แค่นี้แล้วตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหลือแค่ ลบ ใส่ integrate แล้วกันนะครับเพราะมันถูกที่อยู่แล้วล่ะ ลบ dx ส่วนด้วยเลยส่วนด้วย x ข้างบน x กำลัง2มี2ตัวข้างล่าง x กำลัง3มี3ตัวตัดเหลือแค่ตัวเดียว ส่วนฝั่งนี้ integrate 4บวกด้วย v หารด้วยอะไรตัวนี้ v แล้วก็ d อะไรเอ่ย dv ตัวนี้ เสร็จแล้วรู้สึกว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่ง่ายๆจำได้ไหมตัวไหนเอ่ยที่ง่ายๆ ไหนที่ง่ายๆ dx ส่วน x ก็ตอบเลยตัวนี้ตอบต้องได้ก่อนตัวแรกเลยลบเลยตัวนี้ลบ ln x ส่วนตัวนี้บางคนก็บอกว่าเอ้ยกำลังของ v เป็นไงเอ่ยเท่ากัน ตั้งหารก็ได้หรือบางคนจะใช้วิธีนี้ นะ ก็เป็นเลยตัวนี้เป็น4ส่วน v บวกด้วยเลย v ส่วนอะไร v เพราะส่วนเนี่ยมีแค่ v แค่ตัวเดียว ตัวส่วนเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัว v ตัวเดียวเราแจกเลย ก็ integrate ตัวนี้อันนี้ ln x เดี๋ยวลอกมาเนี่ยลบ ln x ตัวนี้ อันนี้ก็เป็น4ส่วน v ตัวหนึ่งแล้วก็ dv v กับ v ตัดกันเหลือเลข1 1ไม่ต้องเขียนนะครับตัวนี้1ตัว v นี่ครับนะตัว v ตัวนี้ ตัดกันเหลือ1อันนี้เหลือ1ครับนี้แล้ว integrate ตัวนี้ก็จบละตัวนี้ integrate อันนี้ ลบ ln x ส่วนตัวนี้ integrate ทีละตัวนะครับตัวนี้ integrate ทีละตัว integrate dv ส่วน v ก็ตอบไปเลยตัวนี้4 ln v du ส่วน u ส่วนตัวนี้ integrate dv ก็ได้ v มาหนึ่งตัวเป็นอะไรเลยบวกอะไร บวก v อย่าลืมปิดท้ายด้วยบวกเลยบวก c เพราะนั้นสรุปตอนจบ ลบ ln x อยู่เหมือนเดิม4 ln v เปลี่ยนเป็น ย้ายข้างตัวนี้นะครับตัวนี้ v v อยู่นี่ v อยู่นี่ v เปลี่ยนเป็น y ส่วน x บวกด้วย y ส่วน x อันนี้เป็นการทบทวนเอกพันธ์ในเล่มส้มนะครับในเล่มส้มใน assignment นะครับ อันนี้